สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มูฟออน พี่เต้ขอเวลาให้ตัวเองบ้างตามใจใครไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าสาเหตุที่ขอ มูฟออน นั้นเนื่องจากไม่อยากขัดแย้งกับนางพนิดาศิรยุทธโยธินหรือแม่ของแตงโมและนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเพราะจะต้องตามใจคนใดคนหนึ่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งได้คุยกับแม่แตงโมแล้วท่านเข้าใจและเห็นใจยืนยันทีมงานที่ปรึกษากฎหมายพรรคไทยศรีวิไลยังทำหน้าที่เหมือนเดิมมีเพียงตนเองที่ มูฟออน คนเดียวเท่านั้นซึ่งอยากขอเวลาไปเตรียมตัวในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจและเรื่องที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์เข้าร้องเรียนกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรกรณีที่กล่าวหาตนไปข่มขู่โดยช่วงบ่ายวันนี้ทนายเดชาจะเข้าไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการสสเต้ยืนยันไม่หนีแน่นอนพร้อมโพสต์ข้อความว่าวันนี้กมธ.ปปช.เดินเครื่องสอบผม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเรื่องข่มขู่ทนายเดชาเหตุปกป้องคนสูงอายุ หกสิบเจ็ด ปีผมผิดยอมรับผิดไม่นายหนีพร้อมแอนอกรับแบบลูกผู้ชายส่วนอนาคตจะกลับมาทำคดีการเสียชีวิตของแตงโมอีกหรือไม่และสังคมสงสัยว่าทำไม มูฟออน เร็วเกินไปหลังเคยให้คำมั่นเป็นสสมีหน้าที่ทวงคืนความยุติธรรมให้ประชาชนสสเต้ระบุว่าไม่สามารถตอบได้ว่าจะกลับไปอีกหรือไม่เนื่องจากนายอัจฉริยะถึงกับลั่นวาจาว่าพร้อมช่วยแม่แตงโมทำคดีต่อแต่มีเงื่อนไขมีตนต้องไม่มีนายมงคลกิจและทนายชนบทอดีตผู้พิพากษาแต่ตนเองยืนยันความสัมพันธ์กับแม่แตงโมยังเหมือนเดิมหากแม่อยากไปร้องคาราโอเกะหรือทานข้าวยินดีพาไปแต่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวคดีส่วนกรณีที่เมื่อวานนี้ทนายเดชาออกมาไลฟ์สดวิเคราะห์คดีมีช่วงหนึ่งที่พูดว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ต่างหิวแสงทั้งสองคนสสเต้กล่าวว่าไม่ได้เป็นเสือผมเป็นคนมองหน้าผมสิเป็นเสือหรือไม่ส่วนที่ทนายเดชาเอ่ยท้านักการเมืองคนหนึ่งที่พูดว่าเป็นคนให้แสงนายอัจฉริยะและปล่อยข่าวว่าทนายเดชาร่วมมือกับนายอัจฉริยะนั้นยืนยันไม่ใช่ตนแน่ไม่เคยพูดน่าจะหมายถึงคนอื่นสงสัยทนายเดชาคงคิดถึงพี่เต้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ